ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ <coughs> ยี่ห้อ Brighter นะครับ รุ่นอะไรอ่ะ อ่านมองไม่ชัดนะครับ วี ไอ รุ่น หก หรือรุ่น วี ไอ ไม่แน่ใจ <laughs> นะครับ ก็สำหรับไฟฉายตัวนี้นะ ซึ่ง เอ่อ อันเนี้ยลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ เอ่อ ลูกค้าส่งมาซ่อมมาครับ ก็คือหลอดขาดนะครับ ไม่หลอดขาดหลอดเสียเลยแหละนะครับ ถามว่าเสียแบบไหนนะ เดี๋ยวผมหาตัวยางหลอดก่อน หลอดกิ้งไปไหนแล้ววะ <laughs> ก็คือโดมหลอดนะครับ มันหลุดออกไปเลยนะ อ๋อ อยู่นี่นะครับ อันนี้หลอดที่เสียนะครับ นี่นะครับ หลอดที่เสียนะ ก็คือตัวสีที่เคลือบทองเหลือง เอ่อ ทองแดงเอาไว้ตรงนี้นะครับ หลุดล่อนออกนั่นแสดงถึงว่า เอ่อ ตัวแผ่นที่ระบายความร้อนตรงนี้นะครับ มีการร้อนมากจนกระทั่งแผ่นสีที่เคลือบไว้หลุดออกนะครับ แล้วก็ตรงหน้าหลอดนะครับ ที่เป็นโดมใสๆนั้นหลุดออกไปด้วยนะครับ จึงทำให้สายไฟ เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวขอวางไฟฉายก่อน แล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมมันถึงเสียนะครับ อ่า มันจะมีสายไฟเส้นเล็กๆนะครับ ที่อยู่ตรงขั้วนี้กับขั้วนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าที่สะพานไฟหากันเส้นเล็กๆ ทั้งสองจุดนะครับ ตรงนี้นะ มันขาดออกจากกันนะครับ จึงทำให้ชิปหลอดตรงกลางนี้ไม่ทำงานนะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะมีเนี่ยตรงนี้เป็นจุดสายไฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นขั้วขั้วสายไฟอีกด้านหนึ่ง แล้วก็จะมีหลอดไฟอยู่ เอ่อ มีสายไฟอยู่นะครับ ทำเป็นหน้าที่สะพานไฟนะครับ มัน เอ่อ ตรงสายไฟตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีสองเส้นนะครับ ในเมื่อถ้าโดมใสๆของตัวหน้าหลอดหลุดออกไปนะครับ จึงดึงสายไฟที่มันอยู่ตรงเนี้ยทั้งสองเส้นหลุดออกไปด้วยนั่นเองนะครับ ทำให้หลอดใช้งานไม่ได้นะครับ อ่า ก็หลอดเสียนะครับก็คือ หลอดเนี่ยถ้าเสียแล้วก็คือซ่อมไม่ได้ก็คือต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ อ่า เดี๋ยวมาลองดูนะครับอ่า กับหลอดใหม่ที่ใช้งานได้นะครับ สังเกตไหมครับว่าจะมี โดมหน้าหลอดอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็มีแผ่นฟอสเฟอร์ที่เป็นสีเหลืองนะครับทำหน้าที่แสงขาว นะครับแต่ส่วนหลอดที่เสียนะเมื่อกี้นะที่เห็นนะ คือแผ่นฟอสเฟอร์หลุดออกไปด้วยนะครับถ้าแผ่นฟอสเฟอร์ไอตัวเอ่อฟอสเฟอร์ตัวเนี้ยนะครับที่มันเป็นแผ่นสีเหลืองเนี่ยถ้ามันหลุดออกไปด้วยเนี่ย มันถ้าหลุดออกไปด้วยเนี่ยแสงหลอดมันจะเพี้ยนกลายเป็นสีน้ำเงิน นะครับสีน้ำเงินก็คือทำร้ายดวงตามากนะครับ ซึ่งไม่ดีไม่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 ดีต่อดวงตาเอามากๆเลยนะครับแล้วก็มองจุดล่างตรงนี้จะมีสายไฟเส้นเล็กอยู่นะครับทั้งสอง ทั้งสองข้างนะครับทำในหน้าที่สะพานไฟเหมือนกันถ้าสายไฟตรงนี้ขาดหลุดออกหลอดก็ไม่ติดนะครับ ไม่ว่าจะขาดเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับก็ไม่ติดเหมือนกันอันนี้ก็คือต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้หลอดใหม่ที่ผมใส่เข้าไปนะครับเป็นหลอด เอส เอส ที สี่สิบ นะครับแสง หกพันห้าร้อย เค นะครับ หกพันห้าร้อย เค บอกอะไรบอกคือค่าความสว่างของ ค่าสีแสงนะครับอ่าไม่ได้ค่าความสว่าง ค่าของแสงที่มันจะขับออกมาก็คือเป็นแสงขาวนั่นเองนะครับ เป็นแสงขาวถ้าเอ่อค่าแสง ห้าพัน เค ก็จะออกขาวอมเหลือง นะครับ สี่พัน เค เริ่มส้มนะครับสามคนถ้าค่าสามเอ่อค่าแสง สามพัน เค นะครับจะออกส้มแป๊ดเลยเหมือนไฟฉายสมัยก่อนนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าไฟฉายตากบ นะครับ มันก็จะเป็นแสงส้มๆแบบนั้นนะครับประมาณ สามพัน เค สี่พัน เค เนี่ยส้มแน่นอนนะครับ ยิ่งค่า K ต่ำเท่าไหร่นะครับแสงจะยิ่งส้มมากเท่านั้น ถ้าแต่ถ้าค่า K ยิ่งสูงเท่าไหร่แสงออกมาก็จะขาว มากเหมือนกันนะครับมีตั้งแต่ ห้าพัน ห้าพัน เค ก็ยังติดขาวอมเหลืองอยู่นะครับ แต่ถ้าแสงที่มองแล้วสบายตามากที่สุดนะครับคือแสงประมาณ ห้าพัน เค นะครับ ห้าพันห้าร้อย เอ่อ ห้าพัน เค ห้าพันสองร้อย ห้าพันห้าร้อย อะไรพวกนี้นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย จะออกขาวอมเหลืองนะครับมองแล้วสบายตานะครับไม่ปวดตานะครับไม่ขาวเกินไปไม่ส้มเกินไปนะครับ อ่า นี่นะอันนี้ก็ซูมให้ดูนะครับ ก็สำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับก็คือได้ทำการซ่อมเรียบร้อยก็คือเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนโคมฉายใหม่นะครับ โคมฉายเก่าเนี่ย นี่อันนี้นะครับของลูกค้า หมองมากเลยนะครับคิดว่าลูกค้าน่าจะเอาผ้าหรือมือไปเช็ดนะครับ ก็คือถ้าโคมเนี่ยถ้ามันเป็นรอยปุ๊บถ้าเราเอามือไปจับโดยตรงเนี่ยมันจะเกิดรอยนิ้วมือนะครับเกิดรอยนิ้วมือเลยทันทีนะไม่จำเป็นอย่าถอดออกมานะครับ ไม่จำเป็นอย่าถอดออกมานะก็คือ ห้ามถ้าสมมุติว่าไปเผลอจับมันเกิดขึ้นรอยนิ้วมือ ห้ามเช็ดนะครับ ห้ามเอาอะไรเช็ดโดยเด็ดขาดเลยต้องปล่อยไปสภาพแบบนั้นนะครับไม่งั้นโคมก็จะเกิดความเสียหาย แต่ส่วนโคมที่หมองเนี่ยนะครับคิดว่าลูกค้าน่าจะเอา ไปล้างหรือเอาผ้าไปเช็ดนะครับพอเช็ดแล้วเนี่ยไอ้ที่มันเป็นเงาเงา นะครับ สำหรับโคมฉายตรงเนี้ยนะ มันก็ ลอกออกนะครับมันเป็นเหมือนประหลอดนะครับ แล้วก็เงามากเหมือนคล้ายๆกึ่งกระจกเลยนะ พอถ้าโคมมันหมองเนี่ยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันจะทำหน้าที่การรีดแสงออกมาเนี่ยได้ไม่ดีนะครับจากระยะแสงสมมุตินะที่มันพุ่งไกลระยะประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับมันก็จะรีดแสงได้ไม่ถึงอยู่ก็ประมาณร้อยกว่าเมตรสองร้อยเมตรนะครับไม่เกินนี้ จะแสงมันจะออกบานกว้างหมดเลยมันจะไม่รวมแสงนะครับ มันจะไม่รวมแสงมาเลยทำให้ไม่ ไม่ดีนะครับถ้าสมมุติเราถอดออกมาปุ๊บ ห้ามเด็ดขาดห้ามเอามือไปจับนะครับเพราะว่ามือของเราเนี่ยมันมีคราบไขมันนะครับ บางทีมือเราไปจับหน้าจับตาจับตัวอะไรพวกนี้มันมีไขมันทั้งหมดนะครับ เวลาถอดออกมาก็ต้องจับที่ตัวโคมหรือจับแค่ขอบแค่นั้นนะครับ ถ้าเผลอเอามือเอานิ้วไปจับอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้นะ มันก็เกิดรอยนิ้วมือทันทีเลยพอเรามองเข้าตัวไฟฉายปุ๊บ มันก็รู้สึกไม่สบายตานะครับอยากจะเช็ดอยากจะล้างยิ่งเช็ดเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นรอยมากเท่านั้นนะครับ ก็เลยไม่แนะนำให้เอาไปเช็ดหรือล้างนะครับ ยิ่งล้างยิ่งเป็นรอยนะครับแต่สภาพเนี้ยด้วย ด้วยที่มันมัวขนาดนี้คิดว่าลูกค้าคงเอาผ้าเอากระดาษทิชชู่อะไรพวกนี้ไปเช็ดแน่นอนนะครับมันเลยจึงหมองหมดเลยนะ แล้วจะไปเอ่อ <laughs> ไปจ้างเขาเอ่อ ทำเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ เรียกไม่ถูกอีกผมลืมชื่อแล้ว เอ่อ เหมือนกับ การชุบแข็งเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> นึกไม่ออกจริงๆ <laughs> ติดอยู่ที่ปากเนี่ยแหละ เอ่อไปไปจ้างเขาทำใหม่เนี่ยมันก็ไม่คุ้มหรอกนะครับก็ทำการเปลี่ยนอันใหม่ไปเลยดีกว่านะครับถูกกว่า นะครับอ่า ก็เปลี่ยนอันใหม่ก็ไม่กี่ไม่กี่บาทหรอกครับนะคะ ก็โอเคก็สำหรับอันนี้ก็ทำการเปลี่ยนหลอดกับเปลี่ยนโคมฉายให้ใหม่นะครับ ก็ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาดูโหมดฟังก์ชันกันว่ามันมาครบไหมนะครับอ่าเปิดขึ้นมาคือแสงเบาสุดนะครับ แสงเบาสุดนะ สอง สาม สี่ อ่าห้ามีห้าระดับแสง อ่าหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าระดับแสงแล้วก็วนลูปกลับมาที่หนึ่งใหม่นะครับตัวนี้จะมีห้าระดับแสงกด double click จะเป็น strobe อ่าคลิกคลิกนะครับสองครั้งจะเข้าโหมด strobe เลยนะครับ อ่า double click แบบนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแค่ เอ่อโหมดห้าโหมดห้าระดับแสงนะครับก็หนึ่งโหมด อีกหนึ่งโหมดก็คือ strobe นั่นเองนะครับ อ่า ตัวนี้มันจะกดค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเป็นที่สวิตช์ท้ายนะครับเขาออกแบบมา เอ่อ กดยากนิดนึงนะครับ อ่า นี่ เปิดมานะครับ โอเคก็ ไฟชาเอ่อสวิตช์ตัวนี้มันเป็น เอ่อมันเป็นสวิตช์ใหญ่นะครับจึงทำให้กดค่อนข้างยากนะจะแข็งนิดนึงนะ จะแข็งนิดนึงนะครับมันไม่เหมือนพวกสวิตช์ของ Convoy นะครับ สวิตช์ Convoy จะนิ่มนวลกว่านะครับ ก็สำหรับไฟฉายตัวเนี้ยของยี่ห้อเนี้ยนะ มันก็เออเขาก็เอาตัวโครงสร้างของ ไฟฉาย ยี่ห้อ Convoy นะครับมาสกรีนโลโก้ของตัวเองนั่นเองก็คือเขาทำขายเองนะครับตีแบรนด์เองนะก็ถ้าเทียบรุ่นแล้วก็น่าจะเป็น Convoy เอ่อ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อ น่าจะใช่น่าจะ Convoy เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอ นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ลองเดี๋ยวผมลองหาดูคร่าวๆเอาเอาแบบชัวร์ๆอ่าโอเคใช่ โครงสร้างเดียวนะครับโครงสร้างเดียวกันกับของ Convoy เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอ นะครับ ก็สำหรับมันก็ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละมันก็ทนนะครับ ใช้ driver ของ Manta Ray นะครับ ก็แสงออกมาก็โอเคอยู่นะครับสำหรับไฟฉายตัวนี้นะ ก็โอเคไม่เป็นไรก็ อันนี้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของการค้าเข้าไปนะครับ ผมก็มีหน้าที่ซ่อมอย่างเดียวนะครับรับซ่อมไฟฉายเนาะ ก็โอเคสำหรับไฟฉายยี่ห้อเอ่อ Brighter รุ่น VI ไม่รู้รุ่นอะไรเหมือนกันนะครับ อ่านว่ารุ่น VI แล้วกันเนาะ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาเจ้าของไฟฉายนะ ก็พี่ๆได้สนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ